สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Mix Channel กับ Mix ส่องโมเมนต์ทุกคนคลิปนี้นะครับผมเราจะมาทำการส่องนะครับ คู่ของอูอูเซฟไม่ใช่ คู่ของอู้อูอู อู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 เซฟทุกคนมีอ่านมีออกเสียงชื่อเขาถูกไหมต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่ามิขอเรียกเป็นอูอูได้ไหมอ่ะหรือว่าอูเฉยๆนะครับผมโอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแรกเลยนะครับที่มิกจะทำการมาส่องของคู่นี้นะครับเป็นอีกคู่ที่ จากเรื่องกี่หมื่นฟ้านะคะแล้วก็มีเป็นอีกคู่ที่ได้มีเพื่อนๆได้แนะนำกันเข้ามานะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการส่องแล้วก็มาทำความรู้จักคู่นี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปเจ้าของ account ทุกๆคลิปทุกๆ account เลยนะครับที่ได้ทำคลิปมาให้เราได้ดูกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มส่องกันเลยก่อนนะครับ Bro start having beef or everything near safe นี่คือสายคุณพี่มอง จ้องแล้วมาตรงนี้ <laughs> อยากไปดิ <laughs> เฮ้ยเอ็นดูหน้าน้องหมา ไกลแค่ไหนคือใกล้ บอกที จนกว่าเธอจะรักฉัน โหอันนี้คุณอูใช่ไหม โห ความหล่อนี้ อันนี้ลองคู่กับ เซฟปะ มีความ เพลงนานมากไกลแค่ไหนคือใกล้ ใครทันเพลงนี้ก็ไม่เด็กแล้วนะฮะ แต่น้องๆหลายคนน่าจะยังไม่ทัน <laughs> ช่วยบอก หล่อมากเลยอ่ะคนอะไรเนี่ย โอ้ พลังเสียงโอ้ โคตรเท่เลยฮะ แล้ว กล้องถ่ายใกล้มากเอ้ยอยากดูคลิปนี้อีกโอ้ สายตา ความสายตางานสายตาว่ะโอ้ รวมพลคนรักกี่หมื่นฟ้าโอ้ชูชอบงานสายตาตอนท้ายมากอ่ะ I love I love อันนี้น้องอู๋อุ้ยน้องอู๋จะน้องเซฟ ดูจิ้มลิ้มมากอ่ะ ตื้อเธอแล้วหลงเธอแล้วให้ทำไง ขาวแดงคือดีอะชุด เออ โอ้ยเสียงหวานมาก เซฟคือตาเล็กตาน้อยเวอร์ งานสายตามาอีกแล้ว งานสายตามาอีกแล้ว โอ้ยน่ารัก ตาขีดเดียวมากเซฟอะ ชอบความขาวแดง costume โอเลนะคะ เย่เย่เย่ เป็นการร้องเพลงที่ใบหน้ายิ้มตลอดเวลาเลยอะ ใบหน้าเปื้อนยิ้มเวอร์ เย้ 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 จิดิจิดิจิดิ
บ่ได้ดอกจ้า เพราะพี่ต้องรีบหาไปส่งลูกค้าอีกอ่ะ
มีจะตกเอามาเลยจ้ะ
นะครับพี่คนสวย
บ่ได้ดอกจ้า เพราะพี่ต้องรีบหาไปส่งลูกค้าอีกอ่ะ
นะครับพี่คนสวย
เออ
บ่ได้ดอก
แล้วยิ้มแบบแล้วยิ้มแบบพอใจมากอะนะครับพี่คนสวย
คลิปนี้จะมารีวิวแฟน type golden กัน อย่างแรกเลย type เนี้ยเขาจะเป็น golden
เดี๋ยวนะแฟนทัฟโกลเด้นคลิปนี้จะมารีวิวแฟนทัฟโกลเด้นกัน
ตัวใหญ่ๆ ที่ชอบทำเป็นแบบตัวเล็กตัวน้อยอ่ะ ชอบมาอ้อน แบบตัวเหลือเล็กนิดเดียวอ่ะ แล้วก็ชอบ skinship มาก ไม่ว่าต้องแตะตัวกันตลอดเวลาเลยเอาง่ายๆคือเขาติดเรามากๆเลยแหละ
อ๋อ อ๋อ
ชอบให้เราสนใจตลอดเวลา เหมือนทั้งโลกมีแต่เราคนเดียวอะถ้าเราสนใจเขากลับคือหางกระดิกสุดๆ แล้ว type เนี้ยก็เป็นสาย support No หนึ่งเลยค่ะ เราดีที่สุด เราสวยที่สุด ในสายตาเขาไม่มีใครเลิศเท่าเรา
เออ
น่ารักน่ารัก
อ๋อ
ก็น่ารักอ่ะเหมือนแมวแบบ
แถมยังดูแลเราดีมากๆเลยนะ
เหมือนแมว
แต่ว่า type golden เขาจะไม่ชอบการทะเลาะค่ะ
ผมแบบ
ผมไม่รู้ผมผิดอะไรเข้าใจไหมผมไม่รู้ผมผิดอะไรแล้วผมก็ต้องงอแล้ว แต่แค่แบบ
พอทะเลาะกันทีก็คือหูตกเชียร์เขาก็เลยจะชอบง้อเราก่อนตลอด
ง้อไง พี่ก็ง้อแล้ว อันนี้คืออะไรง้อ เออ
เออชอบอ่ะชอบความตัดคลิปตัดคลิปดีแล้วมันเห็นภาพชัดเจนเลย
ถ้าเราบอกรัก
คำบรรยาย
ไทยเนี่ยเขาจะดีใจจนออกนอกหน้าเลย
เออ
คลิปนี้จะมารีวิวแฟนไทย
ชอบ ความตัดคลิปแบบ create มากอ่ะแล้วคำบรรยายตรงกับภาพ แบบตรงแบบหาภาพมาตรงคำบรรยายได้แบบสุดยอดอ่ะ โดนตีแล้วเขินโดนตีแล้วยิ้มหวาน ฉันว่าน้องตีนน่ารักจริงๆตีน่ารักจังวะ
ตีน่ารักจังวะ ไม่
เธอมันจะมีใครที่แบบเขาชอบโดนตีอ่ะแล้วว่าคนตีน่ารักเหรอ
ยิ้มอะไร ยิ้มไง
ชอบ ชอบโดนตี ตีน่ารักจังวะ
ขออะไร ตีน่ารักจังวะ
<laughs> ไอ้คำว่ามันตีน่ารักจังวะเนี่ยโอ้โห เฮ้จำเลยรัก อู อูอู โอ้โห อันนี้คอนอะไรอ่ะ อ๋อ Your Sky Fan Meet นึกว่าจะร้องเพลงจำเลยรักไป <laughs> เห็นแคปชั่นว่าจำเลยรัก หรือว่าเพลงนี้จำเลยรัก ก็เพลงจำเลยรักเอ๊ะไม่ใช่ ก็เพลงจำเลยรักนี่หว่า <laughs> โทษทีโทษทีมีความสับสนกับตัวเอง หูแรปด้วย เอ๊ะว้า อ๋อดี เออมีลูกเล่นน่ะ เอาอีกฮะชอบ แต่คือเซฟร้องเพลงดีมากอะ โอ้แรปอีกแล้ว โอ้โคตรเท่เลยฮะ เออ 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 มีอะไรจะ เองใคร ชีวิต โอ้ วิเซฟร้องเพลงเพอมาก นี่ มีด้วย <laughs> feel แบบนางเมขลานางอะไรสักอย่าง ตัวพระตัวนางเวอร์ เอ๊ะความสวย <laughs> เออกระชาก จำเลยรักจริง
ช่วงนี้ก็ต้อง เข้าไป
ๆ How to อะไรนะ
ช่วงนี้ก็ต้อง
How to กลางอาณาเขตบาย อูอู
เข้าไป
อู
ขั้นกลางอะ
อู ขั้นกลางหน่อย
สมมติเขายืนอยู่ใช่ไหมเขายืนอยู่ตรงนั้น ผมก็จะเดิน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 แล้วแบบเดินเดินแล้ว
เออ
ประมาณนี้ครับ
<laughs>
ช่วงนี้ก็ต้อง
แสดงความเป็นเจ้าของเวอร์กลางอาณาเขต ให้มันรู้ซะบ้าง
ตัวเล็ก
ตัวเล็กสเปคใครนะ
ครับแล้วก็ ยิ้มน่ารัก
เออ
ตาดีจมูกหน่อย
เออตอนนี้เออเขาขี้อวยดีเนาะ
น้องเซฟของเรา
เออน้องเซฟฮะ แล้วสเปคหรือเปล่า
จะเป็นใครไปไม่ได้ก็ต้องเป็นคู่ของเขาใช่
<laughs>
เออ ชอบความแบบปกป้องชอบความแบบออกตัวกินข้าวกับอะไรทำไมน่ารักจังกินข้าวกับผมนี่เซฟคือไม่ต้องพูดอะไรเลยเพราะว่าอูพูดให้หมดแล้ว เซฟคือไปไม่ถูกเลย ก็จริงไง เอามิน่าแหละที่เขาบอกว่าท้ายหมาโกลเด้นอ่ะ เออที่ว่าชอบ skinship ชอบ แต่เนื้อต้องตัว อ่า อูคือแบบดีมาก ชอบความปกป้องความแสดงความเป็นเจ้าของ อืม หืม หืม
ไม่ได้ตั้งใจหวาน หรือไม่ได้ตั้งใจแกล้ง
เสียง เสียง
อย่างนี้ก็คือคนอื่นเขาก็หวานหวานกันหมดเลยพี่กะไม่เลยดิไม่ตั้งใจหวานเลยพี่ ไม่การกระทำพี่อ่ะสิ่งที่พี่พูดคนละเรื่อง
ชื่อกั้นขำเลยไม่ได้กั้นขำกับคำพูดกั้นขำกับเสียง
อยากให้ support เราไปนานๆครับก็จริงๆไม่ว่า
เราไม่ให้อูพูดแทน ก็ขยันพูดจังเลยเนาะ
เซฟพยายามแล้วว่า
ฝากดาว อืม คนนี้ งานสายตาอีกแล้ว งานสายตาอีกแล้ว เนี่ย เออ เอ๊ะ เอ๊ะหัวชน เออ แล้ว take action เร็วมาก เอ๊ะ โอ้โอ้โห ชอบความคุณอู่เขาบุกเก่งจังเลยวะทุกคน เอานี่ไง จำเลยรักเวอร์ชันอู่เซฟคอยไปก่อนเลยชอบ เอ้ยขอดูอีกหน่อยนะ ใช่จะขาว โอ้ โอ้ยไม่เห็นช็อตนี้โอ้เดี๋ยวนะ ไม่ไหวไม่ไหวใครไหวไปก่อนเลย ไหวอยู่ <laughs> แต่ไม่ไปก่อนจะอยู่ <laughs> อ่าเอ้ยนี่ตอนจบเหรอ คุกเข่าเลยโอ้ดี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  I love เขินจริงเอ๊ะ แล้วรีบปิดไฟทำไม Happy Valentine's Day ครับพี่อู๋อย่างอื่นเซฟบอกไปแล้วบอกอะไรอ่ะอย่างอื่นคืออะไรอ่ะ
เอาไปสิ
ลืม
ซื้อมาหลายวันแล้วแต่นี่ไงที่บอกว่าให้เป็นวาเลนไทน์ไง
เออ
ที่บอกว่านี่คืออะไรนะที่บอกเมื่อวานนะ
ใช่
คืนนี้เหรอ
เออ
มันไม่เหี่ยวด้วย
อืม
ก็รดน้ำไงเนี่ย
เขินเขินเขินมันเก็บอาการเก็บอาการ
<laughs> แล้วคนแซวอ่ะ
เฮ้ยเซฟเขียนการ์ดมาให้ด้วย
เขียนว่าอะไรอ่ะ พี่อู๋ไม่ให้ดูเดี๋ยว โอ้ อูโดเวลาเถื่อนนะครับแกล้งบ้า โน้เขินแล้วตาหยีเลยอ่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่ามีห้างแปลกๆแสดงว่าแบบ พยายามปิดบังความเขินอยู่ โอ้ โหคุณอู โอ้ เกินไปมากโอ้โห อันนี้งานอันนั้นใช่ไหมเนี่ยมองท้องฟ้าสยามกับกี่หมื่นชั้นจริงด้วย โอ้โห เกินไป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  โอ้โห แรงมาก แล้วลายเต้นดีด้วยนะลายเต้นแบบ เต้นแบบแข็งแรงมากอะ หุ่นดีด้วย ไม่รู้จะอวยยังไงแล้วเนี่ย โห เอาคลิปไม่จบสักทีอะคลิปจบตอนไหนเนี่ยทำไมคลิปไม่จบสักที เอ๊ะ จะไปขัดทำไมเราให้เขาทำไปสิทุกคน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น อ๋อเสียงเขาเมื่อกี้เหรอพี่หูอะไรเนี่ยเออ เสียงเขาเมื่อกี้ ไม่มีเฮียเซฟบนโลกใบนี้
เท่มาก
คือยังไงพี่อู๋ก็ไม่
เท่มากเหรอฮะ นี่เฮียเซฟต้องเท่เหรอ
พี่อู๋ไม่ยอมให้เป็นเฮีย เพราะว่า น้องเป็นได้แค่แบบ แมวน้อยของพี่อู๋
มัมหมี่ก็ อยาก มีได้ไหมล่ะ
ช่วยมามีหน่อย เออ
ก็ มามีครับ รัก
อันนั้นแต่ดีป่ะเออใช่
ไม่เดียว
แต่ โดนเลย
แค่นี้ครับ รักไม่เหมือนนะครับ
เออ
ครับ
<laughs> นักข่าว คือแล้วอู่คือเขินไปไม่เป็นเลยอะ ว่านี่สุดก็มาถึงแล้ว ไอตอนไอรายการอันนี้ใช่ไหมเนี่ยหรือเปล่า อ้าวไม่ใช่หรอ โอ้น่ารัก เป็นอีกคู่ที่เหมาะสม เป็นอีกคู่ที่เหมาะสมมากทุกคนเย้ทุกคนมีขออนุญาตจบคลิปไปก่อนนะคะเป็นไงบ้างอันนี้เป็นครั้งแรกที่มีได้เข้ามาส่องโมเมนต์ของคุณเลยทุกคนเฮ้ยประทับใจน่ารักมาก EP ที่2เจอกันแน่นอนนะครับทุกคนฝากทุกคน ติดตามไปด้วยกันอีกนะครับผมเพราะว่ายังมีโมเมนต์อีกเยอะมากๆเลยนะครับที่มียังไม่ได้เข้าไปดูนะครับทุกคนก็ระหว่างไปถึง EP ที่2คิดว่าโมเมนต์ใหม่ๆน่าจะเพิ่มเข้ามาอีกเรื่อยๆเลยนะครับคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมาพร้อมกับนิ้งนะครับน่ารักมากคู่นี้ อู้หูเซฟอุ้ยถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มิกด้วยนะครับทุกคนแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย